ทีนี้พาคุณผู้ชมขยับมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยค่ะฝากฝั่งของนิด้าโพลเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่องการเมืองเศรษฐกิจและโควิด -19 ในปี 2565 สำรวจระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 มกราคมที่ผ่านมานะคะโดยมีการสุ่มจำนวนตัวอย่างอยู่ที่ 1,325 ตัวอย่าง เมื่อถามถึงความคิดเห็นของประชาชนต่อสถานการณ์ทางการเมืองทั่วไปในปี 2565 ค่ะคุณผู้ชมสามารถมองที่หน้าจอได้เปรียบเทียบข้อมูล 2 ปี ปี 65 กับปี 64 เนี่ยพบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ 46.34 ระบุสถานการณ์ทางการเมืองจะวุ่นวายเหมือนเดิมมีเพียงร้อยละ 3.77 เท่านั้นนะคะที่ระบุว่าสถานการณ์ทางการเมืองจะไม่วุ่นวายอีกต่อไป ส่วนความเห็นต่อรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ร้อยละ 45.36 ค่ะระบุชัดเจนเลยบอกว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ยาวตลอดทั้งปี 2565 ตามด้วยร้อยละ 11.747 ค่ะระบุว่าจะมีการยุบสภาแต่มีร้อยละ 7.32 บอกว่านายกจะลาออกเอง
แต่ส่วนใหญ่บอกว่าอยู่ยาว
ค่ะอยู่ยาวตลอดปีนี้นะคะ 2565 ส่วนความคิดเห็นของประชาชนต่อสถานการณ์ทางเศรษฐกิจในปีนี้ค่ะคุณผู้ชมภาพรวมเนี่ยร้อยละ 45.73 มองว่าเศรษฐกิจจะแย่ลงมีเพียงร้อยละ 20.23 เท่านั้นที่มองว่าเศรษฐกิจไทยนั้นจะดีขึ้น และเมื่อไปถามถึงความคิดเห็นต่อการแพร่ระบาดของโควิด -19 ปรากฏว่าร้อยละ 42.04 ระบุนะคะบอกว่าการแพร่ระบาดจะรุนแรงขึ้นตามด้วยร้อยละ 24.98 ค่ะระบุบอกว่าการแพร่ระบาดจะเหมือนเดิมแต่ก็มีอีกร้อยละ 14.26 ระบุนะคะบอกว่าการแพร่ระบาดจะไม่น่ากลัวอีกต่อไปนะคะ
ครับ
เป็นผลสำรวจนะคะของนิด้าโพลค่ะ